ครับ ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็พ้อกับบ่าวโจนัส ชาแนลเนาะครับเนาะ มากับสาวสกลคือเก่าครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้มาส่องเห็ดปวกเนาะสาวสกลเนาะ
จ้า
พิกัดได้แหละ
พิกัด อันมื้อนี้ก็วันที่ 3 นะจ๊ะ 3 ตุลา 65 พิกัดเดิมจ้ะ อำเภอห้วยผึ้ง จังหวัดกาฬสินธุ์เนาะจ้ะ
ครับผม
ก็ยังอยู่นำบ่าวลานกับสาวนงอยู่เนาะ
จ้า
จ้า เฮาก็เห็นแล้วเด้อจ้ะพี่น้องจ้า เฮาก็พ้อแล้วเนาะ
ครับ
จ้า มาเลยจ้า เก็บกันเลยจ้ะ
เก็บเหมือนกันนะครับ ดอกแรกแหกหมานครับ ไปครับ เกิดสามดอกงามๆเลยครับ ไปครับ ดอกงามเลยครับ ไปครับ ครับ สามดอกงามๆเลยครับ
อู้ จักมดอีหยังดอกพี่น้อง เหี่ยวใส่ตา โอ้ แสบคัก
ไปครับ ดอกงามเลยครับ ไปครับ โอ้ ดอกงามเลยครับ สองดอก ทับเลยดอกหนึ่ง พี่ ทับเลยครับ
มดอีหยัง
นี่ดอกหนึ่ง
ใส่
ทับลงไปเลยนะ
บ่เห็นเนาะ แกงแซ่บขนาดเนาะจ้ะ หวาน
จ้ะ
หวาน คนก็กำลังทยอยมาแล้วเด้อจ้ะพี่น้องจ้า
เป็นหนาม เป็นหนาม
จ้า เป็นหนาม
เป็นกระสุนเลย
หัวจรวด แต่อ่อนมากจ้ะ
พี่น้องเด้อครับพี่น้อง
ได้เนาะ ดินมันอยากเหนียวแน่เนาะอ้ายเนาะ
จ้ะ
อยากเหนียวแน่เนาะจ้ะ
จ้ะ แต่ว่าก็กำลังโผล่ขึ้นมาก็มีเนาะ
จ้า กำลังโผล่จ้า หม่องเก่าที่เฮาเอามื้อวานนี่แหละเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวเฮามาเห็นดอกบานมัน เฮาก็เลยเลาะลงเบิ่งอีกเนาะจ้ะ
ไปติดตามลุ้นนำกันไปอีกเนาะครับเนาะ มาบ่พ้อเนาะ วานนี้บานเบิดเลยครับ
เรื่องนี้นะ เจ้านัดหมุนเข้าไปเอาเนาะ มันหก สาวสกลเพิ่นเลยบ่ให้สาวสกลเข้าจ้ะ
มันหก
เพิ่นเข้าไปเองเนาะจ้ะ ขออภัยหลายๆ จ้ะพี่น้อง สาวสกลลืมปิดไฟว่าหั่น
มื้อนี้บ่าวโจนัสได้เป็นดาราเด้อพี่น้อง เดี๋ยวออกกล้องมื้อนี้ คงมื้อนี้สาวสกลออก โอ้ ขาเหล็ก ขายาวอยู่ครับพี่น้อง ฮากไม้หลายครับ
เอา ฟ้าๆ ไอ้โจนัสมันหก
ไปครับ งามเลยครับ หัวหยัง
หัวจรวด
หัวจรวด หัวกระสุน นี่มันคือเพิ่น
เอาแบบนี้นะจ้า มันคือเพิ่นอีกแบบนึงเนาะ
ดอกนี้นะครับ ไปครับ โอ้ย บานไปเลยครับ
จ้า ตัดเอาเลยเนาะ
ตัดเอาเลย เหยียบ
คนบ่ถนัด ตัดนะจ้ะ
เหยียบด้วยดอกหนึ่ง เห็นบ่
โอเค
ดอกได้เอาได้จังเอาเนาะ
จ้า ตัวใดมันเอาบ่ได้ก็ปล่อยเป็นเชื้อเนาะ
จ้ะ เด้อครับพี่น้อง
ตัวขามันสิได้สาวสกลมัก
ที่อีกสาวสกล พี่บอก
จ้า คือข้างเดียว เขาอยากได้นะจ๊ะ
เอาไปหยังล่ะกระต่ายเอา
ใจเย็นเด้อ สาวนุ่งกับคลิปนี้อยู่ข้างๆ นี่นะจ๊ะ
มันรักกระต่ายฉัน แล้วกระดอกมันบานมันเอามา
บ่ยากเนาะ มีแต่พี่ใหม่
มันกร่อย
โอ้ย จุ่มก็มีเลยสิ
จุ่มก็มี อยู่ป่าพุ่น
หมุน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  หมุนหมุนเด้อ
มันหนีคนก็เป็นเลย
ทั้งพวกสามสี่คน
เบิดบ่สาวสกล ยังกี่ดอก
จ้า จ้า เบิดแล้ว
ครับผม ครับ หมูงามๆ เลยครับ พี่น้ำเด้อครับ
เอาไว้
ใส่เสียมแทงบ่ลงเนาะ
เอาเยอะ
ฮากไม้มันหลายเด้อครับ เพื่อไม้มันหลายข้างล่าง เสียมแทงไปบ่ได้เลย ก็ต้องใส่มีด พี่น้ำครับ ไปครับ ลุ้นไปกันเรื่อยๆ เดี๋ยวปลาเนาะ ใส่ก่อนเนาะ
งามๆ นะ บานก็งาม
ไปครับ แกงแซ่บครับ เนี่ยน้ำจะเขาน้ำเขาเนื้อ <laughs> ไปบ่สาวสกล ครับ พี่น้องครับ ดอกงามเลย
โอ้ กินมัน บ่ให้มัน มันออกกระเทือน
พี่น้ำเด้อครับ
ตัวใดบ่งามก็สิบ่เอาเนาะจ้ะ เอาไว้มันเป็นเชื้อเนาะ
โอ้ย ดอกงามๆ เลยครับ
เบิ่งสิให้เบิ่งเด้อจ้ะ น่ะ
หัวกระสุน โอ้ย
ติดหาก เอ้า เอ้า ยกบ่ได้เด้
ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว ไปเบิดก่อนก็ได้ งามแฮงครับพี่น้อง
ม่วนได้เก็บแล้ว
หัวกระสุน
แม่น
คือหัวปี
มันจะหลวด
มันจะหลวด เห็นบ่ ไปครับ ดอกงามๆ เลยครับ
ดอกพอดีแซ่บเลยเนาะจ้ะ
ไปครับ นี่ครับ กำลัง
เข้าบ่ได้เด้อจ้ะ ออกไปหกโพดเนาะ
ไปครับ อุ้ย ดอกงามๆ เลยครับ
เบิ่งสิให้เบิ่งเด้อจ้ะ น่ะ
หัวกระสุน โอ้ย
ติดหาก เอ้า เอ้า ยกบ่ได้เด้อ
ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว ไปเบิดก่อนก็ได้ งามแฮงครับพี่น้อง
ม่วนได้เก็บแล้ว
หัวกระสุน
แม่น
คือหัวปี
มันจะหลวด
มันจะหลวด เห็นบ่ ไปครับ ดอกงามๆ เลยครับ
ดอกพอดีแซ่บเลยเนาะจ้ะ
ไปครับ นี่ครับ กำลัง
เข้าบ่ได้เด้อจ้ะ ออกไปหกโพดเนาะ
ไปครับ ดอกงามๆ เลยครับ งามแฮงเนาะ ครับ สามดอกครับตัวนี้ กำลังออกเนาะสาวสกลเนาะ เพิ่นถืกแดดข้างนอก ครับ ไปครับ นี่ครับพี่น้อง ดอกเห็ด
ขอบสระเนาะ
อยู่ในขอบน้ำสระเด้อครับนี่
โอ้ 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 ยากเลยเด้อจ้ะ
หม่องใดมันหกเฮาก็บ่ได้เข้าเก็บเนาะเข้าเก็บแต่บ่ได้ถ่ายเนาะ
จ้า ดอกนี้ จ้า
ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อครับเด้อ ปัจจุบัน
มันหกแฮงเนาะ
จ้ะ เห็นคลิปที่ได้น้อยเดียว เฮ็ดถึงได้หลาย แถมมันหกนะครับ ก็เลยบ่ได้ถ่ายเข้าไปนะครับ ไปครับ ครับพี่น้องครับ บ่าวโจนัสก็สิออกเมือเนาะครับเนาะ นี่นะครับผลงานเนาะสาวสกลเนาะ
จ้า
ครับผม เห็ดก็บางๆ แน่เนาะ
จ้า
ครับผม เพิ่นบานหลายนะครับ เพิ่นบานเปื่อยก็มีเนาะ ผลงานที่ได้เนาะครับเนาะ ครับ ยังพอได้เนาะสาวสกลเนาะ
จ้า ก็พอได้อยู่จ้ะ
ครับผม
เกือบเต็มกะต่าหน่อยเฮาเนาะ
ครับ
จ้า
ครับ บ่าวโจนัสก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไปด้วยครับเด้อ เพจบ่าวโจนัสชาแนลนะครับเนาะ กับช่องยูทูบบ่าวโจนัสชาแนลนะครับเนาะ สิพาพี่น้องมาย่างป่าหาเห็ดกับสาวสกลคือเก่าแล้วครับ
ตัวใด เดี๋ยวพี่น้องสิหาว่า คือสิได้เห็ดหลายแท้ คือเห็นเก็บไหน ตัวใดมันถ่ายบ่ได้ เฮาก็บ่ได้เข้าเด้อจ้า บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เฮาก็เข้าไปเก็บเอาโลดเนาะ
ครับ
จ้า ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อจ้า ที่กดติดตามบ่าวโจนัสกับสาวสกล ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอา ทุกผู้ทุกคนเด้อจ้า ให้มีสุขภาพแข็งแรง ให้มีความสุขความเจริญเด้อจ้า เดี๋ยวสายๆ เฮาอาจสิได้เข้าอีกเนาะ ไอ้โจนัสเนาะ
ครับผม
จ้า ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามเฮานำแน่เด้อจ้า เดี๋ยวสายๆ เฮาเข้ามาถ่ายคลิปให้เบิ่งอีกเนาะจ้า
ครับ
สำหรับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้า
ครับ สวัสดีครับ
พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า